วันนี้จะมาพาทำขนมไทยค่ะ ที่มีลักษณะคล้ายๆกับเบเกอรี่ แต่ว่าจะมีส่วนประกอบของกะทิมะพร้าวแล้วก็ข้าวโพด เมนูนั้นก็คือขนมรังผึ้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาผสมแป้งกันก่อน โดยเขาจะใช้แป้งกล้วยทอดจากหมีคู่ดาว และใช่ค่ะฟังไม่ผิดใช้แป้งกล้วยทอดจริงๆ ใครที่ใช้แป้งถุงนี้เป็นประจำนะคะ ลองมาทำขนมรังผึ้งดูนะ เทแป้งลงไปในกระชอนตามด้วยผงฟูสองช้อนชา จากนั้นก็ร่อนทุกอย่างให้ละเอียดดีตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ คนผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนนะ ถึงตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นก็นำมือนะคะ ลงไปขยำให้เข้ากัน เอาพอให้น้ำตาลเริ่มละลายนะคะ แล้วก็แป้งไม่เป็นเม็ด ถึงค่อยตามด้วยหัวกะทิลงไป ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน หยดสีเหลืองลงไปนิดนึงเพิ่มสีสัน จากนั้นก็ใส่มะพร้าวทึนทึกขูดแล้วก็ข้าวโพดค่ะ พอผสมให้เข้ากันแล้วเนี่ยพักแป้งไว้อย่างน้อย สิบ นาที ระหว่างรอเราก็วอร์มเตาวาฟเฟิลไว้ให้ร้อนใส่เนยลงไป พอแป้งได้ที่แล้วเนี่ยเราก็นำไปหยอดใส่พิมพ์วาฟเฟิลได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาอบขนมไว้จนกว่าจะสุกดี พับประกบกันแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมรังผึ้งแล้ว ถ้าใครอยากให้ผิวกรอบๆหน่อยเนี่ยก็อบนานขึ้นก็ได้นะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมรังผึ้ง แต่อันนี้เขาขอมาแอบตกแต่งจานเพิ่มเติมเขาจะบีบวิปครีมลงไป ตกแต่งด้วยมะพร้าวขูดฝอยแล้วก็ข้าวโพดค่ะ ฝานให้เป็นแผ่นๆแล้วก็ตกแต่งรอบๆให้สวยงาม เพียงเท่านี้เราก็จะได้สไตล์แบบ feel คาเฟ่นิดนึง เดี๋ยวเรามาโชว์เนื้อข้างในกันดีกว่า ตัวแป้งจะมีความนุ่มๆนะคะ เคี้ยวโดนข้าวโพดกับมะพร้าวทึนทึกเนี่ยนัวมากๆ จะกินเปล่าๆก็อร่อยหรือว่าจะกินกับวิปครีมแบบนี้ก็ได้นะ ลองมาทำตามกันดู ส่วนแป้งที่เขาใช้ในวันนี้เป็นแป้งกล้วยทอดจากหมีคู่ดาว ใครสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำและช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้เลยค่ะ